สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องแพ็กสุดคุ้มกันนะคะ แพ็กสุดคุ้มที่เขาอัปเดตมาก็จะมีแพ็กสายลม แพ็กแสงตะวัน แล้วก็แพ็กเบ่งบานนะคะ บางคนอาจจะสงสัยว่าคูปองกล่องสุ่มสุดคุ้มอันนี้มันคืออะไร ดิฉันก็ได้ทำการทดลองซื้อไปแล้วนะคะ ปรากฏว่ามันเป็นเหมือนคูปองส่วนลดของกล่องสุ่มเซอร์ไพรส์นะคะ กล่องสุ่มเซอร์ไพรส์คืออะไรนี่เลยนะคะ นี่มาดูนี่ข้างบนนี่ค่ะ เข้าไปที่กล่องสุ่มเซอร์ไพรส์ เพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เราจะมาสาธิตวิธีการซื้อกล่องสุ่มเซอร์ไพรส์กันนะคะ บางคนอาจจะงงๆใช่ไหมว่ากล่องสุ่มเซอร์ไพรส์อันนี้มันซื้อกันยังไง เข้ามาถึงนี่แล้วมันก็จะมีเพศหญิงกับเพศชายใช่ไหม ให้เราระบุเพศกันด้วยนะว่า ID ที่เราเล่นเป็นเพศหญิงหรือเพศชาย ที่เราต้องระบุเพศคือนี่เลยค่ะ อ่านตามอันนี้ เขาบอกว่าข้อที่ 9 กล่องสุ่มจะเปิดไม่ได้ หากเพศไม่สอดคล้องตามที่ระบุ ถ้าเรา ID เล่นเพศชาย อันนี้ก็ต้องเลือกเพศชายนะคะ กล่องถึงจะเปิดได้เนาะ มันก็จะมี 2 กล่องด้วยกันนะคะ คือกล่องหมาผู้มาก่อนการกับกล่องกระเป๋าคาดเอวนะคะ สมมติว่าเราจะเลือกกระเป๋าคาดเอวใช่ไหม เราก็ทำการเลือกกระเป๋าคาดเอว กล่องกระเป๋าคาดเอวก็จะมีชุดเซ็ตหลายชุดนะคะ นี่ดูจากนี่เลย มีชุดไหนบ้าง ชุดหมู ชุดนักเรียนสหง นี่เลื่อนดูเอาตามนี้เลยว่ามีชุดอะไรบ้าง กล่องไอ้ตรงนี้มันคืออะไร มันเป็นเหมือนให้เราเลือกนะคะ สุ่มเลือกว่าอันนี้กล่องอันนี้ ถ้าเราซื้อไปแล้วในชุดเซตนี้ มันจะออกอันไหน อันนี้ก็ไม่รู้นะคะว่ามันจะออกอันไหน ถ้าให้บอกว่าซื้อกล่องอันนี้มาแล้วมันจะเป็นชุดเซตหรือไม่ อันนี้มันก็น่าจะเป็นชุดเซตนะ เก็บครบเซต รวมทั้งที่ซ่อนอะไรอย่างนี้มันน่าจะเป็นชุดเซตนะ ถ้าเราซื้อ1กล่องนี้ ส่วน Little Lucky กับ Super Lucky อันนี้ Little Lucky มันจะเป็นเหมือนคำใบ้ของกล่องสุ่มนั้นนะคะ เขาก็จะใบ้แค่ 50% นะ ส่วน Super Lucky อันนี้คือมันจะบอกเลยว่ามันคือกล่องอะไร แต่เราต้องมีค่าโชคดีด้วยนะ เราถึงจะขอคำใบ้จาก Little Lucky กับ Super Lucky ได้ ซึ่ง Little Lucky นะคะ ก็ต้องการค่าโชค 5 จุดนะคะ ซึ่งดิฉันก็ไม่มีนะคะ เพราะว่าดิฉันยังไม่ได้เคยสุ่มกล่องอะไร ค่าโชคอันนี้ก็เอามาจากการสุ่มกล่องนะคะ ดิฉันยังไม่เคยสุ่มนะคะ ส่วน Super Lucky นี่เลย สมมติว่าเราอยากเลือกกล่องนี้ใช่ไหม Little Lucky ต้องการค่าโชค 10 จุดนะคะ ดิฉันก็ไม่มีเหมือนกันค่าโชค <laughs> สรุปเลยก็คือ Little Lucky มันแค่โชว์คำใบ้ ส่วน Super Lucky อันนี้มันจะโชว์เหมือนแบบชุดเน้นๆเลยว่ามันคือชุดอะไร ประมาณนี้ แล้วเรื่องคูปองนี่เลย คูปองที่ดิฉันซื้อในราคา 33 บาท มั้ง หรือว่า 35 บาทจำไม่ได้แล้ว ซื้อในอันนั้นละค่ะ ซื้อในแพ็คสุดคุ้มนะคะ มันก็จะมาปรากฏตรงนี้ ถ้าไปหาในกระเป๋าอะไรมันไม่มีนะ มันจะมาปรากฏตรงนี้ นี่แหละค่ะ มันคือคูปองส่วนลดของกล่องสุ่มเซอร์ไพรส์นี่แหละค่ะ แต่ต้องมีเงื่อนไขว่าเราต้องซื้อให้ครบ 1,299 เพชร ถึงจะใช้ได้นะ อย่างเช่นให้เราเลือกใช่ไหม อันนี้เราจะเอากล่องนี้ ซึ่งเราไม่รู้ว่ากล่องอะไร จะใช้ Little Lucky ก็ไม่ได้ เพราะฉันก็ไม่มีค่าโชคนะคะ คือเราต้องซื้อก่อนแล้วเราถึงจะมีค่าโชคนะ ก็อยู่ในราคา 1,299 เพชรนะคะ ถ้าเราอยากใช้คูปองส่วนลด แล้วก็คลิกตรงนี้ แล้วก็ส่วนลด 399 บาท มันก็จะลดให้เหลือ 900 เพชรนะคะ ชอบลงบาทกับเพชรมากเลย สรุปคือมันคือเพชรนะคะ ใช้เพชรซื้อ ทำการชำระเงินอะไรของเขา แล้วก็ทำการสุ่มของไป คือถ้าเราซื้ออันเดียวนะคะ มันก็จะมีโอกาสที่จะซ้ำกัน เพราะว่าเราซื้ออันเดียวแล้วใช่ไหม มันก็จะรีเซ็ตไปเลย มันมีโอกาสที่จะซ้ำกันนะคะ แต่ถ้าเราซื้อแบบซื้อรวมแบบนี้เลย อันนี้มันไม่ซ้ำนะคะ มันก็จะเป็นชุดเซ็ตเลย ชุดเซ็ตที่ไม่ซ้ำนะคะ เอาง่ายๆเลยก็คือถ้าเราจะซื้อทั้งหมดนี่ อยากได้แบบชุดไม่ซ้ำกัน เราต้องจ่ายในราคา 7,395 บาท ลดไปแล้วนะ อันนี้ขนาดลดไปแล้ว แต่ถ้าเราซื้อกล่องเดียว มันก็อยู่ในราคา 900 เพชร แล้วก็ถ้าเราซื้อไปแล้ว เราได้ชุดไปแล้ว มันก็จะมาปรากฏอยู่ในตู้กล่องนี้นะคะ ปรากฏในตู้กล่องนี้ให้เรามารับใส่กระเป๋าตัวเองนะ ถ้าเราไม่มารับ เขาก็จะริบคืนไปทันที อันนี้เรื่องจริงนะคะ ในกติกาอันนี้ใครไม่เข้าใจก็มาอ่านดูในนี้เลยนี่ ถ้าเราซื้อแล้วเราต้องเก็บในกระเป๋าก่อน จึงจะเอามาใช้ได้ ถ้าเก็บของในกระเป๋าแล้วจะริบกลับไม่ได้ แต่ถ้าเราไปสุ่มได้ของมาแล้ว เราไม่เก็บในกระเป๋า เราก็จะถูกริบกลับ อย่างเช่นข้อ 4 ถ้าเราซื้อไปแล้วเราก็จะได้แต้ม N แต้ม มันก็น่าจะสุ่มแต้ม มันไม่บอกว่าเป็นกี่แต้มนะคะ N แต้มก็คือแบบบางครั้งอาจจะได้มาก บางครั้งอาจจะได้น้อยนะคะ ให้เราสะสมแต้มนี้นะคะ แต้มนี้ที่เขาเรียกว่าค่าโชคดีนะคะ เอาไปใบ้ Little Lucky หรือ Super Lucky ต่อนะคะ นี่เลย Little Lucky ต้องการค่าโชคดี 5 จุด ประมาณนี้ Super Lucky ต้องการค่าโชคดี 10 จุด อันนี้ก็จะเยอะหน่อย ถ้าถามว่า Little Lucky กับ Super Lucky มันจะใบ้ออกมาแนวไหน อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ไปดูที่ตัวอย่างมาแล้ว มันจะเป็นเหมือน สายสะพายอะไรสักอย่างของชุดเซตเขานะคะ มันก็น่าจะมาใบ้แบบนี้นะ ถ้ามีโอกาสบางครั้งก็จะอาจทำคลิปสุ่มกล่องอันนี้ก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ก็สรุปคือไอ้คูปองกล่องสุ่มอันนี้ เขาบอกว่ามันหายากนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันหายากหรือเปล่า ก็ลองซื้อไว้สักใบหนึ่งเผื่อเขาอาจจะไม่ได้เอามาอีกแล้วก็ได้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับการสุ่มก็จะประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่กดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์ ไว้เจอกัน